เอาใหม่เอาใหม่เอามาพูดแบบอ่อยๆประถมอินดี้ สวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้ โอ้ยหลอนนะเนี่ยแอบหลอนนะเนี่ย
เราจะมองไปข้างหน้า
ครับผม ประถมอินดี้วันนี้เราอยู่ในสวนนะครับ ก่อนที่จะได้ดูคลิปแรกเรามาดูคลิปสุดท้ายกันก่อนนะครับผม จริงๆเราถ่ายไปหลายคลิปมากเนาะหลายคลิปมากเลยตั้งแต่นู้นเลยตั้งแต่ ซานิกับพี่เต๋อมาฝึกกีตาร์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ แต่ว่าคุณหมูไม่มีเวลาตัดนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะยุ่งเลยทีเดียว นะก็คลิปนี้กะว่าจะถ่ายแบบยาวๆเลยพี่กั้ง
ค่ะ
ถ่ายแบบยาวๆแล้วก็
ลองเทค
ลงไปเลยนะครับ นะก็ อะไรแอม
เปล่าค่ะ
อยากกินลำไย
สนใจแอมเคยสนใจหมาด้วยเหรอลูก ตอนนี้ วันนี้เรามาถ่ายคลิปกันเนาะมาถ่ายคลิปอัดเสียงไม่ใช่อัดเสียงหรอกแต่ที่มั่วซั่วแบนกัน นะแต่ว่า ด้วยความยากของเพลงเนี่ยทำให้เราอัดเสียงกัน อัดรายการกันครึ่งวันใช่ไหมพี่พี ก็เลยหิวนะครับผมก่อนกลับบ้านก็ขอ มาซ้ำหมูกระทะ เอ้ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
หมูกระทะบวกจิ้ม
จิ้มจุ่ม
จุ่ม
เรียกจิ้มจุ่มแล้วกัน
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง ก่อนที่จะกลับเราก็มาซ้ำปิ้งย่างกันก่อนนะครับผม นี่ตอนนี้ เมื่อวานนี้พี่สมชายมาเลี้ยงปิ้งย่างจิ้มจุ่มพวกเราพี่สมชายไม่ได้เอากระทะกลับนะครับเพราะว่าให้ไว้ที่ห้องดนตรี1ชุด
อันนี้พี่สมชายซื้อมาใหม่ครับ
ขอบคุณพี่สมชายด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ เหลือ4คนวันนี้เรียกมาแค่5คนนะครับก็เรียกมาน้องเพลง พี่แอมพี่โอแล้วก็พี่กั้งแล้วก็พี่พี นะ ทีแรกว่าจะเรียกน้องเพลงมาอัดเสียงคนเดียวแต่ว่า ดูแล้วน่าจะเงาๆเลย
ส่วนอีก
ก็เลยเรียกพี่ๆมาเล่นมั่วซั่วแบนกันดีกว่านะครับ
เอ๊ะหน่อยดิ
<coughs> อะไร
พี่เอ๊ะหน่อย
หมดแรงหมดแรง เฮ้ยใกล้จะได้กลับบ้านแล้วอดเอา
อุ้ยแต่วันนี้กินเยอะกว่าเมื่อวานอีกนะ เมื่อวานคือ
เมื่อวานรีบๆหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
รีบ
อีกอย่างไม่ได้ทำงานด้วยค่ะอยู่ๆก็มากินเลยมันก็แบบ
ๆอ๋อ
มันต้องทำงานเนาะ
อ๋อทีหลังก็ต้องไป
ใช่ไหม
วงนี้ต้องไปวิ่งหรือต้องไปทำอะไรกัน
วิ่งกัน
ต้องถ่ายคลิปต้องอะไรก่อน
ต้องถูกใช้แรงงานแรงๆยิ่งทาสค่ะ
ใช่ไหมแอม แอมรถถังแอมนั่งดีๆก็ได้โอ้โหไม่มีใครว่าหรอกแอม
อุ้ยเพลงหน้าแดนมากอะ ข้าง
ไม่รู้ข้างๆนี่มีใครไปเปิดไอ้ อะไรนะรถ
ๆรถบัม
เครื่องเสียงหน้าวัด มีดีเจด้วย
เนี่ย
เสียงหน้าวัดหรือเสียงที่ไอ้นี่ไม่รู้
ข้างๆนี้
ตอนนี้ใกล้อิ่มกันยังเนี่ย
ยังค่ะ
กินกันนานแล้วก็น่าจะอิ่มกลับบ้านกันได้แล้วมั้ง
ครับ
อยู่นี่ค่ะวันนี้นอนนี่
ก็เอาว่าคอนเทนต์คลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันความคืบหน้าของแตรวงเราเนาะเมื่อกี้ก็ได้คุยกันแล้วเรื่องแนวทางของวง ที่จะทำกันต่อไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราว่าง2 เดือน
แต่วงมีอยู่กัน4 คนค่ะนอกนั้นไม่มีละ
<laughs> แต่วงเหลือกัน4 คน
ออกงาน4 คนค่ะ
จริงๆ4 คนนี้ก็ได้นะ <laughs> เอาปะล่ะแอม
คือแบบปัญหามากเลยอ่ะ
เอาปะล่ะ
ขอชุดใหญ่ครับชุดใหญ่สรุปออก4 คน
<laughs> เมื่อไหร่ที่เขา request ชุดเล็กมาก็เนี่ย4 คน <laughs> เอาอีกคนนึงไปเข็นรถ
4 คนค่ะ เอาละ
เอาแก้มบุ๋มไปไม่ได้นะ
ต้องอย่าง
เอาแก้มบุ๋มไปไม่ได้เดี๋ยวคนดราม่าอีกทำไมไม่ให้แก้มบุ๋มเล่นบ้างโอ้โหตอนนี้ดราม่ามาตลอดว่าจะเอาแก้มบุ๋มออกแล้ว <laughs> ไม่ดราม่าจนอยากจะเอาแก้มบุ๋มออกอ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วตำแหน่งของแก้มบุ๋มก็คือเราเอามาตี percussion เนาะ ไม่ได้อะไรนะเพราะว่าแก้มบุ๋มเป็นคนมีความสามารถเยอะ ก็เลยเอามาตี percussion นะครับ สุดท้ายคนก็บอกว่าทำไมไม่ให้แก้มบุ๋มเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะให้แก้มบุ๋มเล่นก็ต้องไล่แอมออกก่อน
อีกกี่ปี2 ปีเอ้ยอันนี้ม .5
2 ปีใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ยอีกแป๊บเดียว หายใจ <laughs> เราออกแล้ว
<laughs>
เร็วเกิน
งั้นแอมมาตีขับแทนพี่เดี๋ยวพี่ออกเลย
ไม่คือความจริงแล้วเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมกับเด็กให้มากกว่านะครับเราดูว่าเด็กคนไหนที่พอจะไปงานออกงานแตรวงกับเราได้บ้าง แล้วก็หาตำแหน่งให้เขาลงนะครับ อู้แล้วก็มีถึงขั้นอันนี้เลยเว้ยกั้งมีคอมเมนต์ล่าสุดไม่รู้ครูลบหรือว่าครูปล่อยไว้ จำได้น่าจะปล่อยไปเขาบอกว่า ทำไมครูไม่ฝึกให้เด็กทุกคนเล่นเป็นทุกเครื่องเลย
อ๋อ
เวลาใครขาดไปจะได้มาแทนกันได้เลยโอ้โหคุณครับ แค่ฝึกเครื่องเดียวกว่าจะเป็นนี่ก็เกือบตายนะจะมาฝึกให้เป็นเล่นเป็นทุกเครื่อง
จะเป็นบ้าอยู่แล้ว
มันยากนะกว่าจะต่อเพลงได้แต่ละเพลงเนี่ยเนาะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เห็นพูดเหมือนหมดแรงแบบนี้วันนี้เราอัดคลิปกันมาเพลงเดียวก็ล่อไปตั้งแต่บ่ายโมง บ่ายโมงยันเกือบทุ่มนึงเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะไม่รู้คลิปจะลงตอนไหนนะครับแต่ครูหมูจะลงคลิปนี้ก่อน ลงคลิปนี้ก่อนเพื่อนเลย ก็เลยบอกว่าก่อนจะดูคลิปแรกเรามาดูคลิปสุดท้ายกันก่อนนะครับ
สีเทพแห่งแต่วงล้านวิวเอ้ย
พี่เทพนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวเชฟเดี๋ยวเชฟ
มีแล้วมั้ง
ชมตัวเองชมตัวเอง
แน่นอนแน่นอน
<laughs> แอมไม่กินแอมไปนั่งข้างพี่กั้งก็ได้ปะจะได้มองเห็นหน้าหน่อย
ไปเอาลำไยมากินไหม
ทำไมน้องแอมขาวจังพี่กลางดำจังครับ หนักเลย
ที่เห็นแอมไม่กินนี่เพราะว่า
แอมอิ่มแล้วค่ะ
แอมนั่งกินก่อนชาวบ้านเขาแหละ
ใช่ค่ะ แอมเอาลำไยมาย่างกินแล้วค่ะ
ลำไยย่างว่ะ
เป็นคนกินน้อยนะครับนะหุ่นก็เลยเตี้ยแบบนี้นะครับ <laughs> นึกว่าจะชมว่าหุ่นดี
เมื่อกี้บอกขาขาดนะครับเนี่ย
เนี่ยสำลักเลย
ครูบูลลี่เด็กมือคีย์บอร์ดที่ขาขาดนะคนนี้ นะก็แนวทางของวงเราก็จะเป็น เดี๋ยวหยุด2 เดือนนี้เราจะซ้อมกันนะครับซ้อมกันก็ต่อเพลง จริงๆก็เราก็คิดนะไม่ใช่แค่คนดูคิดนะว่ามันมีแต่เพลงเก่าๆมา เราก็คิดว่าเอ๊ะทำไงเราจะต่อเพลงได้แต่ว่าเราไม่มีเวลานะครับที่ผ่านมา ไม่มีเวลาทำเราก็อาศัยช่วงนี้แหละช่วงปิดฤดูกาลนี่แหละ
สามตัว
เดี๋ยวเรามาทำ ก็
ต้องคนละตัว
เอาเพลงที่ FC ได้แนะนำครูหมูมานั่นแหละครับนะก็หลายๆเพลงเนาะ ส่วนใครที่อยากให้เราเล่นเพลงอะไรก็ลองแนะนำมาได้นะครับ
อันนี้อยู่ในน้ำอีกปะคะ
ถ้า ฮะ
อยู่ในน้ำอีกปะคะเพลงอยู่ในน้ำอีกปะคะ
ทำไมครับ ในน้ำคือ
บัวลอย
รอบที่แล้วบัวลอยรอบนี้อยู่ในน้ำไหมคะ หนูจะได้ทายถูก
ไม่รู้ <laughs> หักมุมเกินนะ
โคตรแป้งอะแบบ
อยู่ในน้ำอยู่แล้วแล้วก็ซื้อมาเกยตื้นไปเกยตื้นบัวลอยโอเคน้ำกะทิด้วย ในน้ำจริงๆ
ก็
ตอนแรกรู้แล้ววัด
อยากจะเล่นเพลงเก่าๆบ้างนะครับเก่าๆเก่าๆหมายถึงว่าเพลงเก่าที่เราไม่เคยเล่นนะ แล้วก็บางเพลงที่เราเคยเล่นเราก็จะอาจจะขุดขึ้นมาบ้างนะครับ
ขุดดินเผาถ่านนะคะ
เอ้ยขุดดินเผาถ่านก็น่าสนใจนะ คนเขาจะรู้จักทั่วประเทศ
มีเคยเล่นนะวงเนี้ย
เรียนจบออกไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมือง
เพลงอะไรเพลงอะไร
เออ
กาญบ้านเรา
เอ๊ะ
ดึงดึงดึง
แล้วก็เพลงรำวงก็น่าจะเป็นเพลงเมื่อวานคิดอยู่เพลงอะไรวะ มาลัยอะไรทุกอย่าง
ร้อยพลัย
ไม่มาลัยอะไรวะมาลัยน้ำใจ
เออ
มาซีแล้วมาเป็นแฟนพี่แล้วมาน้องมาเร็วเร็วไวไวมารักกันมาเอ้ยนี่หมดแรงแล้วเหรอ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมันกินแล้วนี่หว่ามันเลยมีแรง
ดีทั้งวันเลยไปกั้งอ่ะ
ส่วนครูหมูยังไม่ได้กินนะครับครูหมูจะไปกินข้าวกับครอบครัวเฮ้ย แวะมาหาพวกนี้เฉยกลัวมันเหงานะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวจะถามหาคนอื่นอีก จริงๆแล้ววันนี้นัดมาแค่นี้นะครับนัดมาแค่นี้เพราะว่า วันนี้ครูหมูมีงานเร่งด่วนที่ต้องให้เด็กๆ4คนนี้ได้ทำก็คือการถ่ายคลิปมั่วซั่วแบนนะครับ ถ้านัดคนอื่นมาอีกเดี๋ยววุ่นวายก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ ก็เลยเอาเลือก4 คนนี้แล้วกัน
อ๋อนี่อยู่ในตู้เย็นป่ะคะ
อะไรครับ
วุ่น
<laughs> มุกซ้ำมุกซ้ำ
เล่นตลอดเล่นตลอด
ตอนนั้นไม่ฮา
ตอนนั้นไม่หาอันนี้หาเลยอะ
เล่นนี้ฮาเลย
ตอนนั้นอยู่ในไลฟ์สดเหรอ
ค่ะที่คุณเล่นอะวุ่นวุ่นอะ
ไม่
ไม่มีเอฟเฟกต์
มีเอฟเฟกต์อันนี้ก็ไม่ใส่หรอกเดี๋ยวครูจะลงไปเพียวๆอย่างเงี้ย
กูปล่อยแห้งอะ
คลิปนี้ขอลงแห้งๆนะครับเพราะว่า อะไรนะ YouTube เขาเรียกเก็บลิขสิทธิ์ค่าเพลงเรา <laughs> เอาทุกทางเลย YouTube นี่ รายได้ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่เลย
ไปค่ะ ไปดู Netflix แทน YouTube ละ
เอ้ยลืมขอบคุณผู้สนับสนุนไว้นี่ ขอบคุณคนซื้อชาบูมาให้พี่สมชายตลิ่งชันนะครับผัม
คร บ
แล้วก็นี่เจ้าของกุ้งครับผม พี่อ้อน FC จากห้วยปราบครับผมอยู่แถวๆนี้แหละพี่อ้อนเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเราด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
รุ่น
รุ่นเดอะเลยแหละ
39
ปี39 จบ
ปี 3
รุ่นพ่อพี่ว่าน่าจะรุ่นพ่อพี่ปะ
จบป .6 ปี39เฮ้ยรุ่นเดียวกับครูหมูป่ะวะ จบป .6 ปี39น่าจะรุ่นเดียวกับครูแล้วใกล้ๆกัน
งั้นว่าหนูก็เป็นพี่เพราะว่าพ่อหนูเรียนโรงเรียนนี้
แล้วก็มีคุณ
ไม่บัง
พ่อพี่เรียนโรงเรียน
พิพัฒน์ FC ดอนเมืองส่งเงินมาช่วยทำคลิปวันนี้200 บาทครับผม
โอ้
ขอบคุณ
ขอบคุณครับวันนี้ก็ได้แจกเด็กๆไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ตังค์ยังไม่หมดเนาะเก็บไว้ใช้วันหลังมั้ง
ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช้หมดวันเดียวเลยเดี๋ยววันหลังเหงานะ
มันแข็งมันแข็งกินไม่ลง อีกกุ้งเดียว
หมูมันกระดากไอ้ไก่กระดากออก
โอ้เป็นเตาที่เหมือนจะเปลืองไฟมากเลยดูนี่
ใช่ครับ
โอ้อันนี้คุณยังบอกว่าอันนี้ดูเหมือนเปลืองไฟต้องเจออันเมื่อวาน
เมื่อวานนี่
เอาเหรอ
เมื่อ
สอง
มีอีกเหรอ
วานคือแบบ
ขั้วเลยครับ สอง
จะระเบิดกินไปด้วยกันระเวง
อ๋อ
กินจนปักร้อนอ่ะ
เออ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของแตรวงเราแล้วก็ ทำไงไม่ให้หน้าครูมืดปะ
คุณจะเป็นลมเฮ้ยพี่อุ้มครูคุณเป็นลมครูน้ำมืด
<laughs>
โอ้โคตรมา
เอ้ยได้ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่อยากดูหน้าครูหรอก
น้อยใจดูออก
น้อยใจน้อยใจ <laughs> เหมือนคนบางคนเนี่ยดราม่ามาตลอด <laughs> เอ้ยเป็นไงบ้างน้องลิลลี่พี่เจนนี่เป็นไงบ้างตอนช่วงนี้
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะตอนนี้ก็แยกกันอยู่
<laughs>
แยกกันอยู่
เพราะว่าช่วงนี้มีดราม่า
ที่หลังอะเวลาที่พี่เขาเศร้าเราควรเศร้าด้วยนะ
เหรอคะ
ไม่ใช่ไปยิ้มร่าเริงตอนที่พี่เขาทำเศร้าอยู่นะ
อ๋อ
ขอโทษค่ะเมื่อวานเพิ่งแบบออก The Masked Singer มา
เอานะ
อะไรเนี่ยครู
เอาครูจะจริงจังได้ยังเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
เนาะช่วงนี้ไม่มีงานนะครับช่วงสิงหากันยาไม่มีงานเลย
ค่ะเงียบ
นะเพราะนั้นก็เหมือนเดิมครับเหมือนช่วงปิดเทอมนะครับใครที่อยากดูคลิปเราทำอะไรก็ แนะนำมาได้แต่ว่าหลังจากแนะนำแล้วช่วย
โชค
ส่งเงินมาด้วย
<laughs>
<laughs> นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันต้องเป็นค่ารถค่าขนมให้กับเด็กๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีงานอ่ะเด็กๆก็จะไม่มีค่าขนมไม่มีค่ารถ นะก็อยากให้เขาได้บ้างมีกำลังใจในการมาถ่ายคลิปกับเราบ้างอะไรเงี้ย ส่วนจะอาศัยกับ YouTube เรานี่ก็คงยากนะครับรายได้ไม่ค่อยดีช่วงนี้
โอ้
ปกติแล้วครูหมูต้องทำคลิปแจก เงิน YouTube บ้างแล้วนะแต่ว่าช่วงนี้โอ้เงียบเลย คลิปล้านวิวก็ไม่ปรากฏ
ยาก
ก็ทำคลิปหนึ่งเนี่ยถ้าได้10,000วิวนี่ถือว่าเก่งแล้วนะช่วงนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนเขาทำ YouTube เยอะมั้ง หรือว่าช่องเรามันไม่ค่อยน่าสนใจแล้วหรือว่ามันเนาะ
คอนเทนต์ บางทีก็คอนเทนต์เดิมมันก็แบบดูน่าเบื่อ
น่าจะซ้ำๆเดิมๆ
เรา
เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากหาคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรมาคิดใหม่ๆนะครับ
เช่นให้แอมเป็นยูทูบเบอร์แทน
ยูทูบเบอร์ แอมซื้อช่องต่อจากครูไปเลย
ไปแอม
โอ้ขาย300,000
ขนาดเอาแอมขึ้นปกในคลิปไม่มีแอมก็ยังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ขึ้นไหม
วิวก็ไม่ขึ้น
คือไม่รู้จะทำไงแล้วประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะครับงานแตรวงก็เดือนตุลา
มากเลย
เกือบเต็มแล้วมีเกือบ มีทุกอาทิตย์แล้วนี่หว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
สัปดาห์ที่4สัปดาห์ที่11สัปดาห์ที่18สัปดาห์ที่23 24เหลือสัปดาห์สุดท้ายยังไม่มี ตอนนี้ลุ้นวัดเนินตองนะครับวัดเนินตองที่เราไปออกบ่อยๆเพราะว่าพระอาจารย์วัดเนินตองชอบแห่กฐินหลังชาวบ้านเขา ให้วัดอื่นเขาแห่เสร็จก่อนวัดเนินตองค่อยแห่ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ยังมีวันว่างอยู่นะ เพราะว่าเรารับได้เสาร์อาทิตย์นะครับตอนนี้ก็มีแค่อาทิตย์ละวัน
ไม่ให้มันเป็นไร
ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
หัว
ในแฟนเพจเนาะ
กินยั่วหมาบาปไปปะ
กูเหรอหิว
หิวหิวเหมือนกัน กินยั่วครูนี่แหละ
โอ้โหมันใช่วะ
ข้างนอกนี่เสียงก็หึมมากนะ
เสร็จจากนี้พวกหนูไม่ได้กลับบ้านนะพวกหนูอยู่หน้า
ไปเต้นกันหน้าโรงเรียนแล้วตอนนี้
ไปศึกษาท่าเต้นเอาไว้ออกงาน
ส่วนไอ้สองตัวนี้ก็ไปติดโคโยตี้ข้างหน้า พ่อโทรมาถามครูเอ้ยโอ้กับพีไปไหนไม่กลับบ้านสักที เฮ้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเพิ่งออกจากโรงเรียนไปเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่มันเพิ่งออกโรงเรียนไปประมาณ2 ทุ่มเนี่ย4 ทุ่มพ่อโทรมาถามครู
สรุปอยู่
ที่ไหนไปเยี่ยวเยี่ยวกันโคโยตี้เลย
ครูเดินออกมาเฮ้ยไม่กลับบ้านเลย แอมอยู่ด้วยนะ แอมศึกษางาน
คุณหมูเห็นแอมไหมครับอ๋อโอ้ยแอมก็กลับบ้านไปนานแล้วนี่ครับ ที่ไหนได้เดินไปนั่งเรียนแอมแม่งยกยกยก อยู่กับไอโอไอพีข้างหน้ากับโคโยตี้
โอ้ยถ้าเกิดพี่แอมมาแล้วคนนี้ก็ไม่น่าจะเว้น
เนี่ยเดี๋ยวแอมอยู่กับเราไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวงานหน้าแอมโชว์ลวดลายแล้วนะเวลาพฤติกรรมแอมละ
ก็อย่าไปซีเรียสนะครับว่าครูหมู เลือกที่รักมักที่ชังเอาใครมาบ้างไม่เอาคนนู้นคนนี้มาจริงๆเวลาที่เราเรียกงานด่วนส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาง่ายนะครับคนที่เรียกแล้วมาเลยอะไรเงี้ย ที่เขาไม่ติดเงื่อนไขว่า1ไม่มีรถมา2พ่อแม่ไม่ happy กับการมาแบบนี้ และ3เขาไม่อยากมาอะไรประมาณนี้ นะแล้วก็เลือกคนที่แบบสะดวกมาดีกว่านะครับก็สรุปว่า ตกมาที่4คนนี้นะครับ นะแต่ว่าบางคนอยากมาก็ไม่มีรถมาก็มีเนาะ ต้องอาศัยชาวบ้านเข้าไปรับตลอด ไปส่งด้วย
ใครว่า
แก้มบุ๋ม
สองคนอะ
นะครับบางทีคนที่ท่านอยากเห็นเขาก็ไม่สะดวกมานะครับ นะก็เอาตามสะดวกแล้วกัน
บ้านอยู่ข้างโรงเรียน
นะแต่ว่าถ้าเป็นคอนเทนต์ใหญ่ๆหรือไม่ก็มีงานอะไร ควรจะต้องมาทุกคนนะ ส่วนคนที่ท่านถามหาว่าเขายังอยู่ไหมนะครับตอนนี้มันไม่น่าจะกล้ามาแล้วมั้ง
ไม่แน่ใจ
ไม่น่าจะกล้ามาแล้วเพราะว่า เราเคยบอกแล้วว่า มือทำเป็ดเราชอบมีปัญหาตั้งแต่ ตั้งนานมาแล้ว ประมาณนั้นเพราะว่าคือไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะท้ออาจจะเหนื่อยหรือเปล่า ตำแหน่งหน้าที่ทำเป็ดมันเหนื่อยหรือเปล่าในวงอะเนาะ เนี่ยแล้วก็กดดันด้วยเพื่อนๆชอบแซะด้วย <laughs> ก็คือเวลาที่ทำเป็ดมันเป่ามากๆแล้วมันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยแล้วมันก็ต้องเดินเดินอย่างเดียว เพื่อนๆก็ไปแซวว่าเอ๊ะอู้อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่คนเดียวมันจะเป่าตลอดไม่ได้นะคุณหมูก็บอกอยู่ประจำเลย นะว่าเฮ้ยมันจะเป่าตลอดไม่ได้หรอกมันต้องอาศัยเครื่องคู่ นะเครื่องคู่เหมือนแซกอะแซกก็บางคนก็เดินนะบางคนก็อู้แต่ว่ามันมีหลายตัวไงมันเลยไม่เหมือนหายนะครับ แต่คีย์บอร์ดอะ อู้ไม่ได้
คีย์บอร์ดไม่ได้อู้คีย์บอร์ดนิ้วเปรี้ย
นิ้วเปรี้ย คีย์บอร์ดไม่ได้อู้ครับคีย์บอร์ดอ่อนครับ
คีย์บอร์ดขึ้นผิดคีย์
ขึ้นผิดคีย์ต้องถามตลอดว่าเฮ้ยโน้ตอะไรโน้ตอะไร
เป็นไงอะทำไงอะ
เอ้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีอารมณ์นี้เนาะว่าเฮ้ยมันขึ้นยังไงเพลงนี้เพราะว่าเพลงมันน้อย
บิน support
แต่เดี๋ยวนี้เราหุยเพลงมันเยอะไงเพลงใหม่มาตลอด
ทำนองก็คล้าย
ทำนองไม่เหมือนกันทุกเพลง
ทำนอง intro อะไรมันส่วนกันคล้ายๆกันหมด
อีกเพลงแต่ขึ้นอีกเพลง เป็นงง
ประมาณนี้วันนั้นก็มีคนรั่วอะไรนะ ขึ้นเพลง ให้ขึ้นเพลงงัดทางงัดไปขึ้นรั้วทะเลมา
ทำนองเหมือนกัน
มันเหมือนกันเลยนะครับใกล้ๆเคียงกันเนาะ
รอให้อภัยเพราะโน้ตมันเยอะมันเป็นแบบต้องจำโน้ตขนาดพวกไอหลียังจำไม่ได้ พวกไอหลียังต้องยืนดู
แต่ว่าเดี๋ยว ไปที่วัดอันเนี้ย วัดอะไรที่เพบ้านเพอ่ะ เดี๋ยวครูจะทำ มันมีแห่มันต้องแห่ตลอดทางไง
แห่แบบ
เราก็ต้องเอาเครื่องเสียงติดไปด้วยติดเครื่องเสียงใหญ่ติดรถไปด้วย นะแต่ว่าเราจะไม่ได้ทำรถแห่นะครับเราเป็นการขยายเสียงแตรวงออกเฉยๆ นะเพราะว่ามันแห่บนรถอย่างเดียวไม่ได้แห่ที่วัดนะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าคุณหมูจะออกมาในรูปแบบไหนเนาะ
ใส่ได้
ก็อาจจะเอากองของโอ้นะมานั่งตี ได้ป่าวะ กองจุดกองไฟฟ้าที่บ้านเนี่ย
อ๋อ
มานั่ง ได้หรือเปล่าไม่รู้
น่าจะได้นะคะ
มันลูกเดี๋ยวลูกไม่เหมือนกันส่งมั่วซั่ว
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวกองใหญ่ไม่มีหน้าที่อีกเพราะว่าวันนั้นเราบอกว่าถ้าใครไม่มีตำแหน่งไม่ต้องไป
กองใหญ่
ก็เราไม่เอาไอพีไป
เป็นคนวอยนะ
ผมไม่เอาพี่ไปแล้วใครจะมัดรถมา
โอเคนะเรามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนสำหรับแตรวงของเรานะครับเราไม่ได้หยุดพัฒนาเนาะเราไม่หยุดกับที่นะครับเราต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามคำแนะนำของ FC แล้วก็ตามความต้องการของตลาดแต่สิ่งที่เราไม่ทำแน่ๆเลยคือ
รถแห่
รถแห่ไม่ทำแน่ๆครับรถแห่ก็เป็นหน้าที่ของคนทำรถแห่เขานะครับของมืออาชีพเขา เนาะ
แบบนี้มีความสุขดีค่ะ
ใช่มีความสุขดีที่ไปหลายๆคน อู้บ้างรั่วบ้างมั่วบ้างก็ นี่แหละครับนี่คือเสน่ห์ของแตรวงนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ นะติดตามคลิปแรกๆได้ในคลิปถัดไปไม่งงไหม <laughs> นะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่จะถ่ายในสัปดาห์นี้นะครับนะพรุ่งนี้ก็คงไม่ได้ถ่ายแล้วคุณหมูขอเคลียร์งานก่อน นะก็ลงคลิปนี้ก่อนแล้วก็ค่อยทยอยลงคลิปแรกๆมานะครับผมสำหรับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยช่องประถมอินดี้นะครับแล้วก็ช่อง Baby Tip ช่องพี่กั้งช่วยไปดูหน่อยช่วงนี้ ยอดตกมากแล้วก็ใช้ ONIP นะครับ ไปค้นหาได้นะครับ โอเคเฮ้ยคู่หมูงูงูปลาปลาไง ช่วงนี้
ไม่ได้เลย
ช่วงนี้ไม่ได้เลยห้ามหาย ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ยอะไร
กินอยู่กิน <laughs> กินหมูแล้วไม่เป็นไรกินได้เลย
เฮ้ยคุยกับพ่อแม่ออกหน้ากล้องพูดเพราะๆหน่อย
โทรไปแล้วพ่อไม่รับว่า
ค่ะที่ค่ะ
ค่ะ
เออ
พี่ อะไร ปิดเตาเลย
แค่นี้แหละ
สุดยอดความ
โอเคเดี๋ยวเก็บกันด้วยเด้อเดี๋ยวครูไปกินข้าวที่บ้านกัน
ครับ
ยังไงก็ฝากเคลียร์ห้องแล้วก็ล็อกห้องให้ด้วย เฮ้ยอย่าลืมนะให้แอมนั่งรอกลับบ้านคนเดียวไม่ได้นะ
แอมโทรบอกพ่อ
โทรบอกเลย
โทรบอกเลย
เออ
โทรบอกเลย
พวกเอง
พอดี
เมื่อวานนี้ก็เกือบครูไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกพี่ล้าง
ครูไปเจอไอ้ไม้พอดี ไอพีกลับพอดีไอ้ไม้นั่งคนเดียว
ไม่ตอนแรกน้องบอกพ่อจะมาแล้วผมก็เลย
เออ
เฮ้ยไม้จริงนะ ก็กลับพอดี
ก็ไม่นานหรอกแต่ว่าบางทีพ่อแม่เขาไม่เห็นนั่งคนเดียวแล้วเขาจะคิดไป เยอะนะ